ทีละอย่างสองอย่างนี่เมื่อยมากเลยนะ โกรธทีละอย่างสองอย่างทีละที่สองที่นี่เมื่อยมาก ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลยทุกอย่าง ทุกอย่างก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไป มันจะได้ทุกอย่างแบบไม่ใช่อะไรในทุกอย่างอย่างเงี้ยมันล้างมันดับล้างว่างล้างไป พร้อมกันไปเลยตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไป ทุกอย่างแบบไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไป มันจะได้ล้างทุกอย่างนี่ ดับล้างเลยลูกมันกลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเลยอ่ะ
Empty out everything
แล้วก็พร้อมกันเลยคำว่าทุกอย่างมันก็กลายเป็นพร้อมกันไปเลย
and together
ตัด
with everything
เรียกว่าตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
that is to cut and to enlighten.
จบช่วยพร้อมกันยุติช่วยพร้อมกัน
Everything that
นั่นแหละไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลยลูกทุก อย่าง
That way, it isn't anything in disengaging or engaging.
ทุกอย่างเนี่ยเบสิกเลยของมหากรุณาเป็นพื้นฐานของมหากรุณาเลย
The word everything, that's the basis
ขาดไม่ ได้เลย
of great compassion.
เพราะว่าถ้ามันขาดแล้วมันไม่ล้างกรรมอนุสัยส่วนตัว
We always
ของทุกคนไงคำว่ากรรมอนุสัยก็
have to say that.
คือมันเฉพาะ
You have to use the word everything, otherwise you always focus
เฉพาะเฉพาะเฉพาะ เรียกว่ากรรมอนุสัยส่วน ตัว
only on the habit, on the personal habit.
ตัวนี้มัน เฉพาะอะไรมันก็แคบอยู่กับตรงนั้นแหละ
Whatever you focus on the whatever
มันจะไม่ล้างไงถ้าไม่มีคำว่าทุกอย่าง
your
ออกมา
and
นี่มันล้างทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องส่วนรวม
it will dissolve both the personal and
ล้างทั้งส่วนตัวส่วนรวมล้างพร้อมกันไป
the matter out of everything.
ตรัสรู้ช่วยทั้งส่วนตัวส่วนรวมพร้อมกัน
Enlightenment.
ไม่เนี่ยเขาว่าตัดแล้วก็ไม่เนี่ย
Disengage that is
แต่มันไม่ได้แค่ตัดการตรัสรู้ช่วยเนี่ยมันไม่ได้ตัดแค่ตัด
the enlightenment isn't
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลย อย่างเนี้ยมันจะกลายเป็นตัดช่วยไม่ใช่แค่ตัด
disengaging.
ตัดตัวตัด
That is
มันไม่ใช่กับเป็นการให้จิตกับสรรพสิ่งไง
It isn't
มันไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่ง
stimulate your mind to everything
ไอเนื้อหาตรัสรู้ช่วยเนี่ยมันไม่ใช่จิตกับสรรพ
everything.
สิ่ง
The essence of enlightenment is your
มันไม่ใช่จิตกับอะไรลูกมันไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่ง
anything.
ไอ้ที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่เนี่ย
It isn't about being
มันไม่ใช่จิต
or engaged. That isn't
มันจะกลายเป็นเนื้อหาที่มันดับล้างไปล้วนๆมันไม่ใช่จิต มันไม่ใช่จิต
do everything.
ดังนั้นไม่เขาลูกคือไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไปเลยลูกไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลย ดำริเรื่อยๆเป็น
We call that.
ดำริที่มันตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏเนี่ย ดำริที่มันตัดกันในดำริเอง อย่างนี้จะไม่เหนื่อย พอนะมันจะไม่เหนื่อย ถ้าใช้จิตกับสรรพสิ่งแล้วมันจะเหนื่อย
If you use your mind with everything toward things, you will be tired and exhausted.
ถ้าใช้จิตนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วลูก
Only a little bit. If you use your mind with anything, you will be very
พอไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่กันไปมันก็ไม่ผูกพันแล้ว
You grow in a way that it isn't about being engaged
ไม่ ผูกพันสภาวะจิตไม่ผูกพันสภาวะธรรม
or
ไม่ผูกพันกับสิ่งนั้นมันไม่ผูกพันอะไรเลย
or in the state of your mind.
มันไม่มีการผูกพันอะไรเลยในรูปในนามในกายในจิตในสรรพสิ่ง
To your body, your mind, to things.
มันเลยไม่ต้องมาเหนื่อย
That's why you won't feel any tiredness.
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลยลูก
About anything.
ไม่ต้องผูกพันกับจิตเอง ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลยเพราะไม่นี่มันสุดแล้วไง มันสุดจิตสุดใจแล้ว
Make
เป็นมโนที่สุดในมโนแล้วไง ที่พอไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปมันก็เรียกนอกเหนือจิตนอกเหนือใจไปแล้วนะ อย่างนี้มันจะไม่หมดอดได้ตลอดกาล จบช่วยสังสารวัฏได้ตลอดกาลเลยจะไม่เหนื่อย จะไม่ลำบาก ที่มันลำบากเพราะมัวแต่ใช้จิตอยู่ไงจิตกับสรรพสิ่ง ตัวจิตเองมันก็เป็นเวทนาในตัวมันเองของจิต มันก็ต้องลำบาก
Exhausted with things.
พร้อมกันทุกอย่าง
And together with everything.
เหมือนกับมันตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
That is
จบช่วยพร้อมกัน
how you end and enlighten for everything simultaneously, you and everything else.
อย่างไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไปเลยแค่นี้เอง ไม่ได้แบกสติให้ยุ่งเลยไม่ได้แบกสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญาให้มันยุ่งให้มันยากเลย ไม่ได้แบกมโนไม่ได้แบกจิตให้มันเป็นภาระเลยอ่ะ
Complicated.
ไม่มีการแบกเลย
You go on that way.
นะไม่ของลูกก็คือไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไปเลย
Make it in a way that
มันก็คลายจากไม่ไปอีก
anything
คลายทิ้งจากไม่ไปอีก
or against.
แล้ววันนี้พูดสั้นๆนะเพราะท่านใช้เสียงมากก็ไม่ได้เนาะอันนี้ก็แล้วกัน เหมือนกับมันคลายช่วยหลุดช่วยกันตลอดเวลาเลย ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลย นั่นแหละเหมือนกับมันคลายช่วยหลุดช่วยตลอดเวลาเลยทุกสิ่งอย่าง ไม่ใช่มัวแต่จิตกับสรรพสิ่ง อย่างนั้นก็กระทบตลอดทุกตลอด มโนกรรมกับสรรพสิ่ง ที่นี่ก็เลยตัวรับบารมีไปแล้ว ถ้าที่ไหนมีตัวเอาบารมีอยู่ที่นั่นน่ะ แบบล้าหลังที่สุดแล้วมันตัวเอาไง
这里要功德
ที่นี่มันเลยการรับบารมีแล้ว
是穿透超越
เลยการให้การรับแล้วมันสู่การดับล้างว่างล้างไร้ร่องรอยล้างมันจบช่วยอย่างเดียว
入到这种熄灭清洗、空清洗就结束了。
谁还在要功德？
แต่นั้นทุกหมู่เราต้องแบบปรับเป็นลักษณะปรับเป็นเนื้อหา
每位你们就转换
ตรัสรู้ตามไปเลยอ่ะ
跟着一起解脱断除智的这个
ไม่ต้องมัวแต่รับบารมีรับบารมีละ
内容了，不用只顾着接那个功德。
ตัวเองเหมือนเดิมตัวเองเหมือนเดิม เลื่อนภพเลื่อนภูมิมาอยู่ตรงไหนก็ตัวเองเหมือนเดิมตัวเองเหมือนเดิม
要升个维次维度，你不是还是你吗？
นิสัยตัวรับตัวเอาไว้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
一样还是一个接啊给啊这种
โมฆะตลอด
习就一直都还是无效的，
ไอ้แบบนี้แหละที่มันทำให้
就是这样子，
สัจธรรมเลอะเลือน
所以才会沾了真理。
To hold on or trying to receive the parami.
มันไม่ตรงของท่านไง
他没有跟世尊的本质，
ตรัสรู้ช่วยกันตรงๆอ่ะ
没有
ก็มันไม่ตรงอ่ะมันมัวแต่อยู่ที่บารมีกันอยู่
就是直接的跟着断除智，他还是在这个福报啊功德这种场面上。
Still focus on receiving the parami or gaining parami.
ไม่มีบารมีมานิดเดียวก็ตรัสรู้ตามได้หมดก็ไม่ไปสิ
福报都能带来，你可以跟着断除智解脱的，你就不嘛。
ถ้าบอกไม่ไม่ได้มามึงก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปสิไม่ไม่ได้ก็
做不到不，那就无关于不和不不嘛，
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
就已经解脱了，就一念的计时已经
ขณะเดียวก็ตัด แล้วสติแห่งการตัดตามก็
解的这个提醒力，这样子去
ตัด ไม่มีมานิดเดียวก็ตรัสรู้ตามได้
提醒的话，就会照着断除。
ขอให้ฟังตรงๆมันก็ไหม้กันไปซิทุกอย่างก็ไหม้ไปซิไหม้ไม่ได้ก็ไหม้ไม่ได้มันก็ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปซิ
请要你直接的就不，如果不不了，就无关于不和不不，这就是不。
นั่นละไหม้ ถ้าไหม้ไม่ได้มันก็ไม่ใช่อะไรในไหม้ไม่ไหม้ไปซิทั้งสองอย่างเลย
如果不不了，那么就不是什么在不和不不吧，
นั่นแหละไหม้แล้ว
这两者，那你就已经不了。
จะได้ไม่มัวแต่แยกภูมิชั้น
这样才不用只顾着去划分
สูงชั้นกลางชั้นต่ำอยู่ชั้นล่างอยู่
中高维次还是中维次还是上维次，
ตรัสรู้เหมือนกันล้างภพล้างภูมิเหมือนกัน
一样的都是断除智解脱，一样都是在清洗着维次空间。
นี่มันมัวมีแต่ผู้ให้ผู้รับไง
因为只顾着有着给予者和接收者，
มันมีแต่ผู้เอา
只顾着有那个要的人和给的人
ผู้ให้ผู้ขอผู้ให้อยู่
所求的和
มันไม่ได้ตรัสรู้อ่ะมันตัวตนมันไม่หมดอ่ะ
没有断除智吗？没有解脱吗？
ก็ยังตัวเองอยู่
还是为我那个我没完嘛？
ได้ไปก็ยังตัวเองอยู่ ได้บารมีไปก็ยังตัวเองอยู่เอ้ามึงไม่ตรัสรู้เลย
得来了也是为我，得到了还是有我，没有断除，
มีประโยชน์อะไร
那有何意义？
เพราะทุกพุทธันดรในบทสรุปคือตรัสรู้ช่วยอย่างเดียว
因为每位佛陀都是无息的，佛祖都是唯有帮助结束、帮助断除智，
จบช่วยอย่างเดียวไง ไม่ได้ให้เอาบารมีไปเชยชมไม่ได้ให้เอาบารมีไป
没有要拿那个功德
อยู่ไปยึดในบารมี
去
ทุกอย่างมันอนัตตาหมดบารมีก็อนัตตาในบารมี
抓着、接着或者去炫耀，
มันไม่ใช่สิ่งยึดติดมันเรื่องบารมีเอง
一切都是无我和无常，
เมื่อไปยึดมันก็เป็นเพราะเป็นภูมิ
功德福德本身也无我和无常
แล้วมันเสียของ
于其中。
เสียเลย สติก็ยึดไม่ได้สมาธิก็ยึดไม่ได้ยึดแล้วเสียของเลย
觉知也无法抓住，禅定也无法抓住，抓住的话，那么就是坏的东西，就是形成功德，
เป็นภพเป็นภูมิเลย ก็เนื้อหาตรัสรู้กันตรงๆไปเลย
功德也是，无果也是，你就很直接的断除智的内
内容吧。
You to the essence of enlightenment.
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่างด้วย
不的话就不是什么在不和不不吧，共同的
อย่างเนี้ยมันตัดช่วยกันพร้อมเลยตัดช่วยพร้อมกันทุกอย่าง
所有。这样的话，它是同步的、共同的，跟所有一起断除之，
เรียกว่าตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
这叫共同帮助一起解脱。
ดำริ เหมือนกันมันก็ตัด
如果一样的起念，
ช่วยเหมือนกันเลยทีนี้
那么一样的就是在共同的帮助的剪断。
Extend that to everything all around you.
อย่าแค่ไม่ลูกอย่าแค่ไม่
不光只是不，孩子，不光只是
อย่าแค่บล็อก มันต้องไล่ร่องรอยยิ่งกว่านั้นอีกสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในไม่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 ก็
锁定你得超越。
ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลย
不的话，就不是什么在不和不不，
เหมือนกับมันคลายช่วยคลายจากไม่อีก
就好比他在帮助消散，
คลายจากไม่อีก
他将消散下来。
ถ้าไปอยู่แค่ไม่เหมือนกับไปดับบล็อกอยู่ดับแบบสะกดอยู่
如果光只住于不，那么就好比就是锁着、
ดับแบบสะกดอยู่
定着，就是罩着、压着，
บล็อกอยู่ตรงนั้นตรงนี้ แล้วมันก็บล็อกตัวเองด้วย
而且也会锁定了自己，罩着自己，
มันจะดับกันแบบตึงๆเลยเดี๋ยว
它就是很崩的那种熄灭。
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลยนี่มันคลายทิ้งคลายอย่างนี้
不的话，就不是什么在不和不不吧，就是消散消散。
อย่างนี้มันจะไม่มีขอบเขตไร้ร่องรอยล้างไปเลย
这样的话，即是无痕迹、无边无际的清洗开，
เรียกว่ามหาสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏ
这叫无量空涅槃清洗轮回世界，这是空清洗，就是无痕迹的清洗。
ว่างล้างนั่นเอง มันไร้ร่องรอยล้างไปเลย ไอ้ไม่แล้วมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่มันยิ่งกว่าดีอีกมันยิ่งกว่าไม่
不本来就很好了，但你要超越不嘛，超越好嘛。
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลย
不的话就不是什么在不和不不吧，
คือไม่ผูกพันกับไม่
就不要被不牵制，不也不牵制一步，
ไม่ผูกพันกับไม่ ไม่ไม่ผูกมัดไม่เอง
不捆绑一步的本身，
ไม่ไม่ยึดไม่เอง
不抓持一步的本身，这样它是帮助的消散，帮助脱离，
อย่างเนี้ยมันคลายช่วย คลายช่วยหลุดช่วยอย่างเดียว แล้วก็ทุกอย่างพร้อมกัน
然后所有共同一起，
ไม่ใช่มัวแต่จิต
不是只顾着
แบบนั้นแบบนี้
这样那样的意识，
มันเป็นจริตไง
它就是
มันจิตปรุงแต่งคำว่าจิตเนี่ยมันเป็นกรรมมันเป็นมโนกรรม
是意识作怪，这样的意识它就是业障、念业、意识业，
มันเอาไม่ได้จิตเนี่ย
它要不了意识的话，
อนิจจังทุกขังอนัตตาในสภาวะมันเองจิตเนี่ย
无常无我意识它本质上就是自带这样。
อันนี้ทุกข์ของสังสารวัฏมันก็เพราะการเคยอยู่กับจิตนี่แหละมันเอาจิตไง
那整个轮回世界的苦，就是因为注意意识，要意识，要念头，
มันเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอามันก็ทรมานกันมาตลอดแหละทรมานกันมาตลอดไง
他要那些不为要的，就一直就在受苦，
โดยตัวมันเองนั้นที่มันเอามันเอามันเอา
就是他要的这个本质身。
อารมณ์ไหนมันก็ยึด
任何一种情绪他都去抓取，任何一种感觉他都去抓取，
ความรู้สึกไหนมันก็เกาะ มันเอามัน เอามันค่อยจะเกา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 ะมันก็ทรมานมาเรื่อยๆ
一直去有所住，就是不断的会很痛苦。
สังสารวัฏแล้วก็ทรมานไปเรื่อย
这轮回世间就是这样苦来苦去的。
ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลย
不的话，那么就无关于不吧；不的话，就不是什么在不和不不吧，不不要不。
ไม่ไม่เอาไม่ ถ้าอย่างเนี้ยมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยไปเองไร้ร่องรอยล้างไปเอง
要是这样子的话呢，它自发的形成无痕迹、
ขอให้ดำริเข้ามาทุกอย่างพร้อมกันไปด้วยแล้วมันจะกลายเป็น
无痕迹清洗，只要你起念所有共同，
ว่างล้างสังสารวัฏไปเอง
这样的话就自发的形成空清洗轮回世界，
มหาสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง
无量空涅槃清洗轮回世界。
อย่าไปแค่ไม่แต่แค่ไม่แล้วลูกเหนื่อยแน่นอน
的话，孩子你一定会累，
เดี๋ยวมันจะบล็อกอยู่แค่
他会抓住被锁
ดับบล็อกแค่ตัวมันเอง
定或者自己自我的身上。
โอเค ไม่ไปตลอดเลยอย่างเงี้ย จะคลายช่วยกันตลอดเลยนี่ เดี๋ยวก็ยิ่งกว่าเบาอีก เดี๋ยวก็ยิ่งกว่าเบา จิตขอให้เป็นไม่
Đừng có ám ảnh cái gì trong
อย่างนี้มาคลายช่วยหรือช่วยไป
lùi ra từ ra
อย่าไปแค่ไม่นะ ถ้าแค่ไม่มันจะกลายเป็นบล็อกเป็นอะไร
không nó sẽ trở thành
เป็นบล็อก
ยิ่งไม่อยากรู้มันยิ่งรู้
ฮะ
ยิ่งไม่อยากรู้
วิบากวิบากวิบาก อย่าไปยินดีกับมันมันวิบาก ไปไหนก็ไม่พ้นวิบาก
Đi đâu thì cũng không giải thoát khỏi được.
ตัวรู้ว่าเป็นวิบากเลยตัวมันเองมากี่การกี่กัปตั้งแต่เมื่อเริ่มมีจิตดวงนี้ขึ้นมา
Bắt đầu từ lúc có cái tâm lên,
มันก็ทันทีเลยตัวรู้เนี่ย ตั้งแต่มันเริ่มมีรู้ขึ้นมาตั้งแต่เริ่มมีจิตขึ้นมาเป็นภพเป็นชาติขึ้นมามันก็ทันทีมากี่กันกี่กัป
bao giờ nó cứ
แล้วมันวิบากเพียบเลยตัวรู้เนี่ย
chướng nó đầy
แล้วก็ฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตัวรู้เลยก็ไม่ดิ ไม่รู้ก็ไม่ใช่อะไรในไม่เลยมันก็ไม่คลายจากไม่
giống như là
ไม่คลายจากไม่อะไรอย่าไปแบบจับแบบสะกด
đừng có dập tắt
อย่าไปนิ่งแบบสะกด
đè, đừng có tĩnh lặng theo kiểu đè,
คลายช่วยเรื่อยๆ
giải tỏa.
โอเคแล้ว ก็
Còn
ยินดีแล้วก็
โปรดสัตว์ไงลูกมหากรุณา
con hãy tế độ đi, con hãy đại từ bi.
ถ้ามันไม่มีวาระกรรมทำงานแบบโลกโลก
Nếu mà
ก็งานโปรดสัตว์
không có cái nghiệp theo kiểu thế gian, công việc kiểu thế gian thì hãy làm công việc của thế
ถ้าไม่อยากทำอะไรก็จะมัน หมดกรรมหมด
không muốn làm cái gì thì hết nghiệp, hết nghiệp chướng về chuyện
วิบากในเรื่องของ แบบโลกโลกอะไรแล้วก็
của thế gian rồi
ปรับเป็น มหากรุณาไป
thì con hãy chuyển đổi thành đại từ bi, giải tỏa giúp giải thoát giúp luân hồi liên tục,
คลาย ช่วยหรือช่วยสัง สารวัฏกันอยู่เรื่อยๆดำริคำว่าทุก อย่างซึ่งคำว่าทุกอย่างลูกต้อง
tác ý mọi thứ.
ขยัน ดำริ
Vì thế mọi thứ của con thì con cần phải chăm chỉ tác ý thôi.
ไม่งั้นมันจะนิ่งเฉยจากมันไง
Không ấy thì nó cứ tĩnh lặng thờ ơ với
มาอยู่แค่ตัวนิ่ง เฉยไม่อยู่แค่ตัว
nó giới hạn ở cái tĩnh lặng thờ ơ, nó giới hạn ở cái bình thường bình thường.
ธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ย ดังนั้นเราต้องขยันดำรินิดนึง
Vì thế con chăm chỉ tác ý
มหากรุณาแล้วมันจะออก
mọi thứ đại từ bi như thế thì nó sẽ
ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ ไม่ไปนั่นแหละมันก็ไม่ใช่
không phải cái gì trong không trong không không như thế.
ทั้งทางโลก ทางธรรมเลย
Nó không phải cả đường thế gian cả đường pháp.
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรใน ไม่ไม่ไม่
Không cũng không phải cái gì trong không trong không không như thế thì nó cắt hết cả đường thế gian cả đường pháp.
ไปเลยมันก็ตัดหมดเลยทั้ง ทางโลกทางธรรม มันไม่เป็นโลกไม่เป็น ธรรม
Nó không thành thế gian không thành pháp.
มันจะไม่ใช่ทางโลกทางธรรมมันจะ
Nó sẽ không thuộc đường thế gian đường pháp, nó không phải.
ไม่ใช่ มันจะได้นิพพานไป เลยนิพพานล้างสังสารวัฏไป
Nó sẽ niết
เลย
bàn rửa luân hồi ngay luôn.
ไม่ใช่มัวแต่ทางโลก ทางธรรมอยู่
Khỏi ám ảnh đường thế gian đường pháp nữa.
ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปไม่
Không cũng không liên quan với không hay không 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 phải cái gì trong không trong không không như thế, nó sẽ cắt hết,
ก็ไม่ใช่อะไร ในไม่ไม่ไม่ ไปอย่างเนี้ยมัน จะตัดหมดเลย มันจะล้างหมดเลย ทั้งทางโลกทางธรรมมันจะ
nó sẽ rửa hết cả đường thế gian cả đường pháp.
ไม่ใช่อะไรใน ทางโลกทางธรรม
Nó sẽ không phải cái gì trong đường thế gian đường pháp đâu,
ที่มัน มีทางโลกทางธรรมก็เพราะมัน มีอะไร
mà nó có đường thế gian đường pháp bởi vì nó có cái gì,
ไง มันมีอะไรใน
nó có cái gì trong cái gì.
อะไร ก็นั่นแหละ ตัณหา
Cái đấy nó là tham ái.
ตัณหาเป็นผู้ สร้างทาง
Tham ái là người tạo ra con đường,
ตัณหาเป็นผู้ สร้างโลกตัณหาเป็น
tham ái là người tạo ra thế gian, tham ái là người tạo ra pháp.
ผู้สร้างธรรม เห็นไหมแล้วก็ตัณหาแล้วเป็น ผู้ดำเนิน
Và rồi tham ái là cái người
ทั้ง ทางโลกทางธรรม
tiến hành cả đường thế gian cả đường pháp.
ตัณหาเป็นผู้เดิน ทาง
Tham ái là người đi đường.
นั้นไม่ก็ไม่ใช่ อะไรในไม่ไม่
Vì thế không phải cái gì trong không, trong không không ngay luôn là hoàn tất luôn.
ไม่ไปเลยเรียบร้อย เลย มันจะหมดอะไรกับอะไรเนี่ย มันจะหมด
Nó sẽ hết cái gì với cái gì, nó sẽ rửa hết, nhân khổ cái này nó sẽ rửa,
มันจะล้าง หมดเลยสมุทัยตัว เนี้ยมันจะล้างหมด ยุติหมด
nó sẽ dừng hết,
มันจะไม่เป็นทั้งทาง โลกทางธรรมอ่ะ
nó sẽ không là cả đường thế gian cả đường
มัน จะกลายเป็นไร้ร่องรอย ล้างสังสารวัฏอย่างเดียวหรือเรียกว่าดับล้างว่าง
sẽ trở thành vắng dấu vết rửa luân hồi duy nhất, có nghĩa là trống không rửa, dập tắt rửa luân hồi,
ล้างสังสารวัฏ นิพพานล้าง สังสารวัฏ อย่างเดียวเลย
niết bàn rửa luân hồi duy nhất.
ถ้ายังไป ปฏิบัติธรรมอยู่
Nếu như mà vẫn còn đi thực hành pháp, đi thực hành thế gian, thực hành pháp thì vẫn là một cái dòng mái, đổi nơi thực hành, có thấy không?
ปฏิบัติโลกปฏิบัติ ธรรมก็ตัณหา ตัวเดียวกันเปลี่ยนที่ปฏิบัติ เห็นไหม ไม่ใช่
Nó không phải.
นั้นสิ่งที่ว่าไม่ใช่เนี่ย คือมันไม่ใช่มันกระทั่งตัวไม่ใช่
Cái thứ mà không phải này
เอง
là nó không phải ngay cả chính cái không phải.
ดังนั้นก็สรุปเนื้อหา
Vì thế hãy kết luận cốt tủy giác ngộ, kết luận giúp luân hồi.
ตรัสรู้สรุปช่วย สังสารวัฏดีๆแล้ว ก็ลูกก็ดำริ คำว่าทุกอย่าง เรื่อย
Con hãy quán tính mọi thứ liên tục.
ๆทุกอย่างเนี่ยที่มัน
Mọi thứ
ไม่ใช่อะไรในทุก อย่างทุกอย่างที่ไม่ใช่อะไรใน
mà không phải cái gì trong mọi thứ,
ทุกอย่าง
mọi thứ mà không phải cái gì trong mọi thứ,
ทุกอย่างที่มันไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ ไม่ไปด้วยกันเนี่ย
mọi thứ mà không phải cái gì trong không, trong không không
มันจะกลายเป็น ทุกอย่างแบบไร้ร่องรอยล้างทุกอย่าง
nó sẽ trở thành mọi thứ theo cách vắng dấu vết rửa mọi thứ, mọi thứ theo kiểu dập tắt rửa mọi thứ, mọi thứ theo kiểu trống không rửa mọi thứ
ทุกอย่างแบบดับล้างทุก อย่างทุกอย่างแบบ ว่างล้าง ทุกอย่าง แทน
thay thế vào.
ไม่ใช่ทุกอย่างแบบ อะไรใน
Không phải mọi thứ theo kiểu cái gì
ทุกอย่าง มันจะไม่ เหมือนกัน
đi vào trong mọi thứ, nó không phải như thế.
ดีๆนะลุงนะปรับดีๆ
Chuyển đổi thôi.
หลวงพ่อ uống ขอหลวงพ่อไปลงก็2 อาทิตย์
คนเวียดนามโยนกันเยอะแยะไปเรียนการ เดินของจักรวาล
เดินหาอะไร
ไปกรุงเทพเรียน
พลังจักรวาล
กำลังจักรวาลเยอะมากเลยคนเวียดนามชวนกันไป จ่ายเงินก็จ่ายด้วย
ไปเรียนหาอะไร
Đi học cái chết tiệt gì.
มึงนี่หลงไม่หยุดไม่หย่อนไปเรียนหา อะไรจักรวาล
Mày vẫn còn ảo tưởng không ngừng nghỉ à?
มึงอยากเป็น มนุษย์ต่างดาวแล้วไงหาเอ้ย
Đi học đi cái năng lượng gốc muốn trở thành người ngoài hành tinh à?
ไปเรียนอะไร วิชาจักรวาลมึงอยากเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ
Đi học cái gì? Cái thiên đề à? Thiên đề của năng lượng gốc à?
เอ้ย
Muốn trở thành người ngoài hành tinh à?
จะมนุษย์ต่างดาวหรือมนุษย์ในโลกใบนี้
Hay là người hành tinh, hay là cái
ดาวดวง ไหนมันก็หมานุษย์ทั้งนั้นแหละ
người ở trong cái thế gian này cũng vẫn là người thú,
มันไม่ยิ่งกว่าตัวมัน เองหรอก ก็หลง ตัวมันเองอยู่เนี่ย
không vượt ngoài bản thân, vẫn cứ ảo tưởng bản thân.
เวียดนามนี่ก็หลง ไทยก็หลง
Việt Nam ấy ảo tưởng, Thái cũng ảo tưởng.
มันจะไปใช้กรรมมัน
Thôi cứ đi trả nghiệp ra đi.
ฮะ
ชอบเรียนกัน
พลังจักรวาลบ้า เหรอ
Năng lượng gốc điên.
มึงไม่ว่างล้างมึง ไม่ตรัสรู้ช่วย
Mày không trống không rửa, mày không giác ngộ giúp,
มึงไปเรียนอะไร พลังจักรวาล
mày cứ đi học cái gì năng lượng gốc.
หลงตัวเองไม่ พอหลงจักรวาล
Ảo tưởng bản thân không đủ, lại còn ảo tưởng vũ trụ chứ.
ต่อ คือหลงตัวเองนี่มันน้อย เกินไปว่างั้นเถอะ
Ảo tưởng bản thân nó ít,
เลยหลงมันทั้งจักรวาลเลย
nhưng mà ảo tưởng cả cái vũ trụ luôn.
สารมืดจริงๆ
Cái đồ tối thật sự.
นี่แหละก็ยังบอกไง
Đấy, vì thế ta mới nói,
บอกแล้วบอกอีก
nói rồi nói tiếp.
นี่วันนี้ถือว่าเกรงใจเยอะแล้วปิดปาก
Nói là ta bị
อย่างงั้นมึง โดนไปแล้วอ่ะ
cả nể, tao đậy miệng, nhưng mà nếu không thì tao đập
แข่งกันเป็นศาสดาแข่งกันเป็นพระเจ้ากัน
Tranh nhau để trở thành người sáng lập, tranh nhau trở thành Chúa,
แล้วก็ เสี้ยม ให้สรรพสัตว์เป็นนั่นเป็นนี่ อยู่นั่น
rồi đi xúi bẩy cho chúng sinh thành này thành nọ.
มึงไม่ใช่ พระเจ้าของจริงนี่หว่าพระเจ้าของจริงเขา ตรัสรู้ให้
Nó không phải là Chúa thật sự.
ตรงๆจบให้ตรงๆ
Nếu mà Chúa thật sự là cắt đứt nhau thật sự.
เขาไม่มัวแต่เสี้ยม สรรพสัตว์ให้เป็น
Họ không ám ảnh đi xúi giục chúng sinh để thành này thành nọ đâu.
นั่นเป็นนี่อะไรนะ นี่ต้องไปฟัง เคสนั้นน่ะ
Cần phải nghe
ไอ้เรื่องพระเจ้า
về chuyện của Chúa.
เสด็จสะเดา
นี่ดีนะปิดปากครับกูเปิดปากขึ้นมาเนี่ยมึงทะลุช่องว่างกระดูกไปแล้ว
Tốt đấy, tốt đấy là tao tốt đấy là tao đeo khẩu trang đấy, nếu mà tao mở ra thì đã xuyên qua cả khoảng trống của xương rồi đấy.
ขนาดไม่ยังไม่ เอาไม่เลย
Ngay cả không còn không lấy không nữa.
แล้วมึงจะไปเอาอะไร
Thế thì mày còn định đi lấy cái gì?
ไปตามตัณหา
Đi theo tham ái,
ค่านิยม
giá trị phổ biến.
จะบอกมาให้รู้เลยนะ ว่าทางโลกก็
Người ta nói cho mày biết luôn, đường thế gian không phải, đường pháp cũng không phải.
ไม่ใช่ทางธรรมก็ไม่ใช่ ถ้ามึงหลงใช่เข้ามา เมื่อไหร่ทั้งทางโลกทางธรรมกูถามว่าตัวเหี้ยอะไรไปเดิน
Khi mà mày ảo tưởng phải thì nào cả đường thế gian cả đường pháp. Thì hãy hỏi xem là cái quái quỷ gì nó đang đi.
ตัวอะไรเนี่ยให้ไปเดินในทางโลกทางธรรม นั่นตัวเหี้ยแหละ
Cái quái quỷ gì nó đang đi trên đường thế gian đường pháp, nó gọi cái quái quỷ.
ตัวแสบเลยนะ
Kẻ tồi đấy.
ตัณหา
Nó là tham ái.
หลอกให้เป็นสาร วนอยู่นั่นมันไม่ตรัส
Đánh lừa cho nó quẩn quẩn, nó không giác ngộ thẳng.
รู้ตรงๆวะ ก็ไม่สิทุก อย่างอ่ะไม่ก็
Phải không luôn đi mọi thứ, không cũng phải cái gì trong không, trong không
ไม่ใช่อะไรใน ไม่ ไปเลย ขนาดไม่ยังไม่เอาไม่ เลย
ngay cả không nó còn không lấy không.
นั่งไปหา อะไรนั่นซะมากมาย
Thế mà lại còn đi tìm kiếm cái gì cho nó lắm.
หลงแค่ตัวเอง มันพอว่าอยู่ไอ้ไป
Ảo tưởng bản thân không đủ,
เสี้ยมชาวบ้านให้หลงตามนี่แหละ
đi xúi bẩy dân chúng cho họ ảo tưởng theo.